สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่เหมียวน้องป๋อนะคะ วันนี้แม่เหมียวมีวิธีพับเหรียญโปรยทานดอกอัญชันมาแนะนำค่ะ วันนี้นะคะแม่เหมียวนะคะ ใช้ริบบิ้นนะคะ ตาละครังนะคะ วันนี้ใช้สีม่วงค่ะ ราคาม้วนละสิบห้าบาทใช้ดีนะคะ ไม่แตกด้วยนะคะ วันนี้นะคะใช้ริบบิ้นเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ เอ่อ ยี่สิบเจ็ดเซนติเมตรค่ะ ตัดทั้งสองด้านให้เป็นปากฉลามอย่างนี้นะคะ แล้วนำนำทั้งหมดสี่เส้นนะคะ มาปลายริบบิ้นมาเรียงให้เสมอกันค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ปลายริบบิ้นถึงตรงรอยที่แม่เหมียวพับ วัดได้เก้าเซนติเมตรครึ่งนะคะ เราก็พับลงไปค่ะ จับเส้นที่หนึ่งมาเป็นฐาน ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เส้นต่อมานะคะ จับตรงรอยพับนะคะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เอามาคล้องเส้นที่หนึ่งค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่สามค่ะ จับตรงรอยพับ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ เอามาคล้องนะคะ เส้นที่สองลงไปค่ะ เส้นต่อมาเส้นสุดท้ายปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบน เราจะสอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้นที่หนึ่งมา ดึงเส้นริบบิ้นให้กว้างๆ กางออก รวบปลายหางนะคะ ของเส้นที่สามใส่ลงไปค่ะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือพับมาทางซ้าย ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบน ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมานะคะ ทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเราสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวามือสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับด้านมา แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เส้นที่ชี้ขึ้นไปด้านบน เราจับริบบิ้นนะคะ ทะแยงมาทางด้านล่าง หลังจากนั้นจับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะ ทะแยงออกมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ สอดลงไปที่ฐาน ปลายริบบิ้นก็มาทะลุออกทางซ้ายมือ เราก็ค่อยๆดึงปลายริบบิ้นออกมานะคะ เส้นต่อมาก็คือเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะทะแยงออกมาด้านล่างค่ะ จับปลายริบบิ้นนะคะ กลับลงไปสอดที่ฐานนะคะ ปลายริบบิ้นออกมาทางซ้ายเราดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับริบบิ้นนะคะทะแยงออกมาด้านล่าง แล้วเราก็สอดลงไปที่ฐานค่ะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมานะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาค่ะ แม่เหมียวเริ่มจากเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมาค่ะ เราจับริบบิ้นนะคะ ขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ เข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปนะคะ ที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้นะคะ ปลายริบบิ้นทะลุออกด้านล่างนี่ค่ะ ดึงออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นที่เราจะทำนะคะ ก็คือเส้นนี้ค่ะ เอาเส้นนี้หลบมานะคะ จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ แล้วเราก็ม้วนปลายริบบิ้นนะคะ เข้ามาด้านในหนึ่งรอบค่ะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้นะคะ แล้วเราก็ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ เอาเส้นนี้หลบมา จับริบบิ้นขึ้นไปด้านบนค่ะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในหนึ่งรอบนะคะ สอดลงไปที่ฐานใต้ล่างเส้นนี้ค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นนี้นะคะ จับเส้นริบบิ้นขึ้นไปด้านบนนะคะ ม้วนปลายริบบิ้นเข้ามาด้านในค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ เราดึงให้กระชับนะคะ แล้วก็ สอดเก็บตามลายเส้นด้านหลัง เสร็จแล้วค่ะ พลิกกลับด้าน ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาด้านล่างค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางขวาสอดมาทางซ้ายค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นนะคะ จากทางซ้ายมือสอดมาทางขวาค่ะ เสร็จแล้วก็พลิกกลับ เอ่อ เสร็จแล้วก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งนะคะ แล้วเราก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ